นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าพร้อมกัน เอสาหังปันเต สุจิรังภารินิพุทังติ ตังภะคะวันตังสารนังกัจฉามะ ธัมมัญญา สังฆัญญา พุทธมามกาติโย สังโฆ ทาเรโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตน มีศรัทธาในพระรัตนตรัย รักษาศีลไม่เชื่อถือบงคลตื่นกล่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ